สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineer Tuner's นะครับ คลิปนี้เราก็มาวิเคราะห์ปัญหาไป พร้อมกันอีกหนึ่งเคสนะครับ เป็นเคสที่ค่อนข้างจะท้าทายเราอีกแล้วนะครับเคสนี้นะครับ ซึ่งก็ น่าจะไม่ง่ายแล้วกันนะเพราะว่า เล่าให้ฟังดีกว่าคันนี้นะครับคันนี้มีอาการไฟ check engine ขึ้นนะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง System too Lean หรือเชื้อเพลิงบางนะครับ ความหมายโค้ดนี้ก็คือการจุดระเบิด เผาไหม้ออกมาเสร็จเนี่ยเซนเซอร์ออกซิเจนเซนเซอร์มันจับได้ว่าอัตราส่วนผสมการเผาไหม้เนี่ยมันไม่พอหรือที่เรียกติดปากว่าเชื้อเพลิงบางนะครับ บางได้จากอะไรบ้างนะครับ ก็ ตรงตัวนะครับ เชื้อเพลิงบางคือน้ำมันไม่พอ อันที่สองคืออากาศเกินนะครับ เกิดจากอะไรอีกอ่า อ่าเซนเซอร์เสียอันนี้เป็นไปได้อ่าอากาศรั่ว อากาศรั่วก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็น้ำมันแรงดันตกก็เป็นไปได้ หัวฉีดฉีดน้อยก็เป็นไปได้ นะโค้ดหนึ่งตัวโค้ดหนึ่งตัวเนี่ยสาเหตุที่เป็นไปได้ ก็ย่อยลงไปอีกเอ้ยแรงดันน้ำมันตกจากอะไรอ่ะ ปั๊มติ๊กเสื่อมก็เป็นไปได้เอ่อ regulate แรงดันคุมแรงดันไม่อยู่ก็เป็นไปได้กรองเบนซินตันก็เป็นไปได้ เห็นไหมหัวฉีดฉีดไม่เท่ากันฉีดไม่พอก็เป็นไปได้ อากาศรั่วเอ่อท่ออากาศรั่วเอ่อ อะไรกันท่อไอดีรั่ว ก็เป็นไปได้ ปะเก็นอะไรรั่วก็เป็นไปได้เยอะแยะเลย นี่คือโค้ดตัวเดียวทำไมบางคนบอกว่าเอ้ยโค้ดมาตัวเดียว ก็ก็คุณเช็คโค้ดแล้วนี่ทำไมคุณไม่รู้ว่าอะไรมันเสียนะครับ อันเนี้ยก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอะดูง่ายขึ้นไหม ไม่ง่ายใช่ไหมฮะใช่ไม่ง่ายครับเคสนี้นะครับ ลูกค้าหมดตังค์มาหลายหมื่นแล้ว เปลี่ยนอะไรมาเยอะแล้ว เอ้ยเขาบอกมีหลังรถ เปลี่ยนอะไรมาเยอะแล้วนะครับ เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์เปลี่ยน air flow เปลี่ยนท่ออากาศไป smoke test มาแล้ว ทำอะไรอ่ะ เปลี่ยนปั๊มติ๊ก เปลี่ยนกรองเบนซิน เปลี่ยน regulate ไอที่ผมว่าเมื่อเมื่อสักครู่อ่ะเขาทำมาหมดแล้ว ไม่หาย เดี๋ยวให้ดูอะไรกัน เขาบอกว่านี่อะไรบางส่วนที่เขาไปเปลี่ยนมานะ ดูดิมีอะไรบ้าง นี่นะ เห็นไหม อ่าอันนี้ โอ ทู sensor โอ ทู sensor แท้นะครับ เบิกศูนย์ แท้หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะแท้แหละ อ่าอันนี้ Airflow Airflow ก็เปลี่ยนมาแล้วนะก็ทำหมดแล้วอะทำไมไม่หายอะสิ่งที่ผมว่ามาเมื่อสักครู่น่ะ smoke test แล้วด้วยนะอ่านี่นี่ อันนี้ Airflow sensor อ่านอ่าปริมาณอากาศ แล้วก็อ่านอุณหภูมิอากาศเปลี่ยนแล้ว นี่เราเขาเพิ่งเจอเรานะ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนมาก่อน ในนี้ก็จะมีเอ่อปั๊มไอ้กรองเบนซิน ปั๊มติ๊ก regulate ท่ออากาศ แล้วก็กรองอากาศ แล้วก็เขาบอกว่ายังมีที่ไม่ได้เอามาอีกเยอะเลย หมดไปหลายหมื่นแล้วนะฮะ อู่เรานี่ประมาณอู่ที่สามที่สี่แล้วแหละ ยังไม่จบ นะครับ ทีนี้ก็เอาเป็นว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วก็เรื่องของเขาครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถจะไปควบคุมได้เนาะว่าคุณทำไมมันมาเช็คที่เราก่อนก็เพิ่งเจอ อันนี้คือค่าที่ผม อ่านณปัจจุบันที่ขึ้น พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เห็นไหม short term เนี่ยสิบเก้าเลย ปกติค่าชดเชย short term long term เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆศูนย์ สิบเก้า สิบเก้า ความร้อน เก้าสิบสี่ อ่า airflow สองกรัม per sec ลิ้นปีกผีเสื้อ คือทุกอย่างในเนี้ย มันดูแปลกเพี้ยนไปหมดนะครับ ตั้งแต่ไอ้ค่าชดเชยเนี่ยขึ้นมา max นี่คือค่า max นะครับ แสดงว่ามันมากกว่านี้คำว่า max ก็คือเซ็นเซอร์อ่านได้แค่เนี้ย แต่ในความหมายมันมากกว่านี้นะครับ แล้วทีเนี้ย เราจะวิเคราะห์ยังไงใช่ไหมมันก็ก็ต้องก็ต้องรื้อดูก่อนว่าอันดับแรกเลย สิ่งที่สิ่งที่เขาทำมาเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าทำมาแล้วอ่ะ ทำเรียบร้อยหรือเปล่า อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เป็นคนทำ นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนมาอะไรแท้จริงไหม ก็ต้อง test กันต่อว่า มันมันจะทำยังไงได้เนี่ยมันก็ต้องมีวิธีในการ test นะครับแต่อย่างอย่างผมทำงานเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนไปเรื่อยแบบนี้ เพราะว่ามันต้องหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันหา หาจุดได้ก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วค่อยเปลี่ยนไม่ได้ว่าโอ้อันน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นแล้วก็เปลี่ยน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 อย่างนี้ลูกค้าตายเลยเสียตังค์กันตายนะ โอเคเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันนะนี่ก็รถก็เพิ่งมาถึงผมก็เพิ่งเสียบเครื่องสแกนอ่านเลย ก็มันบางจริงแหละเนี่ยมันบางแบบค่าชดเชยขึ้นมา max เลยนะครับแต่สาเหตุยังไม่ทราบ <laughs> อันนี้บอกเลยยังไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปหาสาเหตุก่อนแล้วกันว่า มันน่าจะเป็นอะไรนะครับแล้วจะจบเคสนี้ได้ยังไงจบได้หรือเปล่าเขาผ่านทั้งสี่อู่แล้วอะคุณเป็นใครคุณจะมาจบอะไรง่ายๆนะครับก็ต้องก็ต้องลองนะครับอันนี้เราลองกันได้นะครับผม อ่ะนะครับไหนๆก็จะเช็คแล้วก็เช็คต่อเลยกันนะฮะเอาจริงนะ เนี่ย สามอู่กับระยะเวลากี่เดือนไม่รู้นะครับหายแล้ว เอ้ย คุณเป็นใครวะเนี่ย มันดูง่ายงั้นเลย เห็นไหมให้ดูค่าก่อน เมื่อกี้ บางมาก บางมากๆขึ้นมาแม็กสิบเก้าไหม มีลบขึ้นมาชดเชยละ นี่วิ่งขึ้นมาเลย นะครับแล้วเดี๋ยวรอรอให้ ค่า short term กับ long term เนี่ยมันเกลี่ยกันเข้ามานะครับเนี่ยเป็นค่าที่ปกติแล้วเนี่ยลดแล้วไหม ที่ที่ไฟ check engine มันขึ้นนะครับก็คือ พี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเนี่ยความหมายคือ long term เนี่ยค่ามันค้างอยู่ในฝั่งบางมากเกินไปฝั่งบางหรือฝั่งบวกนะครับ เนี่ยลดลงมาเลยไหม เนี่ยเมื่อกี้มันมันสิบเก้า สิบเก้าตันแม็กกันเลยนะครับอ่านะครับผมขอไม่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 ตัดวิดีโอกลับไปนะก็ย้อนกลับไปดูเองแล้วกันว่าเมื่อกี้มันแม็กสิบเก้า สิบเก้าตอนเนี้ยมันเหลือสิบเอ็ดกับเจ็ดเนี่ยลงมาเรื่อยๆแล้ว นะครับ ก็แสดงว่าเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มหายบางนะครับเดี๋ยวเราเซตนู่นเซตนี่อีกหน่อยก็จะหายก็จบแล้วนะครับ นี่ หายแล้ว อะไรกันทำอะไรไปไปดู ดูเลยดูเลยอันนี้เก็บได้แล้วนะเนี่ยค่าลงมาแล้ว ตามเดี๋ยวมันก็ลงมาใกล้ๆศูนย์อะไรก็เป็นค่าชดเชยปกติแล้วนะครับรถอาจจะเติมพวกแก๊สโซฮอลอยู่ก็จะบวกบวกอยู่ประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้ปกติของเขานะครับมาพูดถึงสาเหตุแล้วแล้วไม่ต้องลีลาเยอะนะลีลาเยอะเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวลูกค้าไอ้เดี๋ยวคนมาดูว่าเอ้ยคุณต้องการยอดวิวหรือเปล่าทำอะไรคลิปยาวสาเหตุแค่นี้ อ่า นี่ครับ ผมแก้ไปแค่นี้นะฮะ คันนี้นะครับ ผมสรุปอาการเลยนะแบบว่าอาอาการของเขาเนี่ยคือหม้อลมเบรกเสีย ครับแค่นั้นแหละ จบคลิปเลยไหม ชิ้นนึงก็ได้หม้อลมเบรกเสียนะครับหม้อลมเบรก มันมาจากไหนมันเอาลมมาจากไหนอธิบายต่อ หม้อลมเบรกเนี่ยมันก็จะมีท่อแวคคัมชุดเนี้ย ท่อแวคคัมตัวเนี้ยมันต่อมาจากท่อรั่วไอดีนะครับ แล้วเวลามันบางเนี่ยมันบางได้ยังไง อธิบายตั้งแต่ต้นนะครับคือหลักการการการอ่านปริมาณอากาศที่เครื่องยนต์ได้รับเลยกันเนาะปกติเนี่ยอากาศมันจะวิ่งผ่านแมสแอร์โฟผ่านไปทางนี้จึ๊บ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  ไอ้ตัวเนี้ยทำหน้าที่อ่านว่า อากาศเนี่ยเข้าเครื่องไปเท่าไหร่สมมุติมันอ่านมาได้สิบ นะครับมันก็จะคำนวณต่อว่าอากาศเข้ามาสิบเนี่ยน้ำมันต้องเท่าไหร่ก็จะฉีดตุ้มลงไปแล้วก็ วัฏจักรของเขานะครับฉีดน้ำมันตุ้มลงไปจุดระเบิดเสร็จเผาไหม้ออกไปทางท่อไอเสียออกซิเจนเซนเซอร์ที่อยู่ตรงท่อไอเสียคือสายสายไฟเส้นนี้ ทำหน้าที่อ่านว่าไอเสียเนี่ย ผ่านตัวเซ็นเซอร์ไปเท่าไหร่ อ่าพอมันอ่านมาเจออ่าโอเคอากาศสิบน้ำมันหนึ่งเอ่อเผาไหม้ออกมาเสร็จแล้วตรงนี้คำนวณมาแล้วพอดีจบไม่ต้องชดเชย แต่ปัญหาที่เกิดคือ อากาศมันไม่ได้เข้าทางนี้ทางเดียวนะครับ มันเข้ามาจากทางนู้นด้วยที่มันรั่วอยู่ในหม้อลมซึ่งมันเป็นท่อที่ต่อร่วมมันอยู่นะครับเวลาที่ตรงเนี้ยแทนที่มันอาจจะอ่านมาได้สิบนะครับมันก็จะอ่านมาได้เก้าเพราะอีกหนึ่งอาจจะมาจากทางนู้น อันนี้ก็อ่านมาใกล้เก้าอ่าพอเก้าปุ๊บมันก็สั่งจ่ายน้ำมันในปริมาตรเก้าแต่ในความจริงมันคือสิบ เข้าใจไหมมันร่วมจากตรงนู้นหนึ่งมาอย่างนี้อ่านความเป็นจริงมาเก้า จ่ายไปทีเนี้ยน้ำมันไม่พอน้ำมันไม่พอ จุดระเบิดตุ้มออกไปตัวนี้จับเจอออกซิเจนเซนเซอร์มันจับเจอว่า อ้าวคุณเผาไหม้มาไม่พอนะครับน้ำมันขาดตัวนี้ก็จะสั่งปุ๊บชดเชยเข้าไป สั่งเข้าไปที่ อี ซี ยู ว่าเอ้ยน้ำมันไม่พอว่ะเพิ่มน้ำมันให้หน่อยได้ไหมปั้งเข้าไปจะมันก็จะหัวฉีดก็ฉีดเพิ่มเข้าไป น้ำมันเข้าไปอีกหนึ่งส่วนทีเนี้ย มันก็จะเกิดตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือค่าชดเชยก็คือ short term ที่เราอ่านเมื่อกี้ได้สิบเก้าอ่ะ short term อ่ะมันอ่านมาสิบเก้าใช่ไหม อ่าทีเนี้ยพอมันพอมันสะสมบ่อยๆสิบเก้า สิบเก้าเฮ้ย short term ตลอดเลยแสดงว่ามันมีค่าค้างแล้วมันก็ย้ายแกนมาอยู่ที่ long term นะครับพอ long term จับเจอ นะ long term จับเจอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า แจ้งเตือนขึ้นมาเป็น check engine พี ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งว่าเฮ้ยน้ำมันไม่พอ นะครับน้ำมันไม่พอเด้งขึ้นมา System too Lean เพื่อให้ลูกค้าเข้าไปแก้ไข หาจุดที่มีปัญหาว่ามันชดเชยมามากเกินไปแล้ว อะไรทำนองนี้นะครับผม นะครับนั่นคือสาเหตุของปัญหานะครับแล้วผมทำยังไงไปทำไมถึง ถึงรู้ได้แล้วก็แก้ปัญหา อ่าไม่ไม่ได้ว่าแก้ปัญหาเรียกว่าทดสอบดีกว่านะครับวิธีการของผมก็คือผมบล็อกท่อที่ผมคิดว่ารั่วนะครับเมื่อกี้ผมเอาหัวเทียนไปเสียบไว้ในท่อที่เข้าหม้อลมแค่นั้นแหละมันก็ดูดมาไม่ได้เพราะมันติดหัวเทียนอยู่พอตรงนั้นโดนบล็อกเสร็จอากาศเข้าไม่ได้แล้วนะครับ อี ซี ยู ก็เจอแล้วว่าเฮ้ย เชื้อเพลิงอากาศที่เข้ามาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้นครับมันแค่ไปเข้าทางช่องทางที่มันเข้าสะดวกเหมือนเดิมก็คือผ่าน Mass Airflow เหมือนที่เรา อธิบายกันไปว่ามันทำงานยังไงนะครับมันก็จะอ่านเข้ามาตรง mass จ่ายน้ำมันเข้าไปตรงประเด็นปุ๊บค่าชดเชยก็จะลดลงเรื่อยๆเพราะส่วนผสมมันถูกต้องแล้วนะครับและไฟ check engine ก็จะไม่ขึ้นอีกต่อไปนะครับส่วนในวิธีการแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยเกิดจากหม้อลมเบรกมันรั่วแผ่นไดอะแฟรมอาจจะรั่วอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้เราก็ไปหามาเปลี่ยนเสียมันก็จบแล้วนะครับแต่ในเบื้องต้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันต้องสรุปให้ได้แบบนี้ก่อนว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนแล้วมันเสียยังไงค่ามันอ่านออกมาได้ยังไงนี่คือการทำงานทำงานของผมนะเอาแบบว่ามันทำงานกันแบบเนี้ยนะครับมันถึงจะสั่งเปลี่ยนอะไรเป็นหนึ่งตัว ไม่ใช่ว่าเอ้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นเปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนไปก่อนใช้แบบนั้นไม่ได้ครับดูลูกค้าบางคนเขาไม่อะไรมากก็โอเคเจอบางคนที่แบบเฮ้ย มันคุณเปลี่ยนอะไรให้ผมไปเนี่ย เออมันไม่หายอ่ะทำไงคืนได้ไหม อู่ก็ต้องแบกอะไรนะครับไอ้สั่งมาแล้วใช้ไม่ได้ก็ต้องถอดเก็บอันนั้นคือสไตล์ผมนะเฮ้ยผิดจุดอ่ะผิดจุดผมก็จะไม่ขายลูกค้าออกไปนะเพราะว่า ผมวิเคราะห์ผิดนะครับกับอีกกรณีหนึ่งคืออ่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนมาเองเฮ้ยผมอ่าน YouTube ดู YouTube มาผมอ่านวิเคราะห์มาแล้วว่ามันต้องเป็นตัวเนี้ยผมสั่งอะไรเปลี่ยนเลยได้ไหมก็เปลี่ยนหายไม่หายเรื่องของคุณนะผมไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าผมเป็นคนสั่งเปลี่ยนอะไรเองแล้วมันไม่ตรงประเด็นมันไม่หายอันนั้นนะคืนผมได้นะครับอันนี้คือการทำงานของเรานะครับนะครับส่วนในเคสนี้เราใช้เวลาไปทั้งสิ้นก็ประมาณ อ่า สิบ สิบนาทีสิบห้านาทีได้มั้งเราถ่ายคลิปประมาณห้านาทีวิเคราะห์จริงก็ สองสาม นาทีก็เสร็จแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรก็ถ้าเราเรารู้ลูปการทำงานเครื่องยนต์ว่ามันต้องแก้ยังไงก็ก็แค่นั้นแหละมันก็จบได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปเสนอราคาลูกค้าก่อนนะครับสำหรับหม้อลมเบรกเคสนี้ก็ขออนุญาตปิดเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องไปต่อเนื่องอะไรไม่ต้องถ่ายตอนเปลี่ยนหม้อลมแล้วหรอกเราบล็อกแล้วจบขนาดนี้ก็ก็จบแล้วล่ะนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ